ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สามสิบ เดือนตุลาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในเยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แล้วเจ้าจะทูลขอต่อเรา และมาอธิษฐานต่อเรา และเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเรา และพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่ สิบ ข้อที่ สิบสี่ และข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา เรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลาย สันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้ อย่าให้ใจของท่านวิตก และอย่ากลัวเลย ท่านได้ยินเรากล่าวแก่ท่านว่า เราจะจากไปและจะกลับมาหาท่าน ถ้าท่านรักเรา ท่านก็จะชื่นชมยินดีที่เราไปหาพระบิดา เพราะพระบิดาทรงเป็นใหญ่กว่าเรา อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราอยู่กับเจ้า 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 ลูกเอ๋ย คำสัญญาถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ดังก้องกังวานจากสวรรค์ ดุจเสียงระฆัง ลูกของเราบางคนไม่เคยได้ยินเสียงนี้ เพราะความคิดของเขาจดจ่ออยู่ที่โลก และจิตใจของเขาก็ปิดเสียจากเรา บางคนได้ยินเสียงระฆังแห่งคำสัญญานี้ เพียงครั้งหรือสองครั้งในชีวิต ในช่วงที่เขาแสวงหาเราเหนือสิ่งอื่นใด แต่ลูกเอ๋ย เราปรารถนาให้แกะของเราฟังเสียงของเราอยู่เสมอ เพราะเราเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ความเงียบคือห้องเรียนที่ช่วยให้เจ้าเรียนรู้ที่จะฟังเสียงของเรา แรกๆเจ้าอาจจะต้องอาศัยที่เงียบเพื่อให้ความคิดของเจ้านิ่งสงบ แต่เมื่อเจ้าฝึกฝนมากขึ้น เจ้าก็จะค่อยๆเรียนรู้ที่จะพกพาความสงบนี้ไปในทุกแห่ง ลูกเอ๋ย เมื่อเจ้าต้องออกไปเผชิญกับโลกนี้ จงฟังเสียงของเราอยู่เสมอ เราอยู่กับเจ้า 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 อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
นิรันด พระองค์จะนำพาให้เธอและฉันมีชีวิตนิรันดร์